ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง MyBigWorld ตอนนี้เราอยู่ที่ Niagara Falls State Park ค่ะ อยู่ที่นิวยอร์กนะคะ ซึ่งเราเดินทางตั้งแต่ที่ชิคาโกเราออกจากชิคาโกประมาณตีหนึ่ง แล้วก็มาถึงที่นี่เนี่ยประมาณเที่ยง ซึ่งเวลาที่นี่เนี่ยจะเร็วกว่าที่ชิคาโกประมาณชั่วโมงหนึ่งนะคะ ขับรถกันมาซึ่งจริงๆแล้ว ตอนแรกความตั้งใจของเราเนี่ย เราอยากจะไปลงเรือตั้งแต่เที่ยงเลย แต่ดูสภาพอากาศวันนี้ฟ้าครึ้มมากทุกคนเราก็เลยต้องเปลี่ยนแผน วันนี้เราก็เลยตอนนี้เป็นเวลาเกือบทุ่มแล้ว เราก็เลยเปลี่ยนมาดูไฟวันนี้ตอนกลางคืนเลย ตื่นเต้นมาก คือเป็นครั้งแรกที่ได้มา Niagara Falls นะคะ ที่คนไทยก็รู้จักกัน เป็นน้ำตกที่ใหญ่มากๆที่หนึ่งของอเมริกาที่ใครหลายคนที่มานิวยอร์กเนี่ย จะต้องห้ามพลาดเลยที่จะมาเที่ยวที่นี่ เมื่อกี้นะคะมี มีคนเขาบอกทางมา มีพายกระซิบ ให้เดินมาตรงนี้แล้วก็นี่มันจะมีบันไดข้างหน้านี้ ทุกคนเห็นหอคอยตรงนู้นไหม จะบอกว่าตรงนั้นนะ คือแคนาดา ไม่น่าเชื่อเลยว่ามันจะใกล้แค่แม่น้ำกั้นนะคะ ไปค่ะ เรายังไม่รู้ว่าเราจะเดินไปอีกไกลแค่ไหน แต่ก็ไปค่ะ ไปกัน ไปเราไปดูกันใกล้ๆดีกว่า ตื่นเต้นแล้วอ่ะโห ทุกคนตามมาแล้ว ถึงแล้วทุกคน ข้างหน้าเรา นี่คือน้ำตก Niagara Falls Niagara Falls นี่เราตรงนู้น ฝั่งนู้นทั้งหมดเป็นแคนาดาหมดเลยนะทุกคนดูสิ มันใกล้กันแค่ไหน แค่เราข้ามสะพานไปก็ได้แล้ว แต่เราจะไม่ข้ามไปนะคะ เราอยู่แค่ฝั่งนี้ก็พอ ไปดูใกล้ๆกันดีกว่า นี่ เพื่อนร่วมทริปของเราสองคนค่ะ เขาได้มาเก็บภาพบรรยากาศ ก่อนเราเป็นที่เรียบร้อย
แนะนำหน่อยแนะนำหน่อย
แนะนำคนนี้ค่ะ เซอร์วอร์มแห่งชิคาโก
สวัสดีครับ
ส่วนคนนี้ค่ะ นอสอ น้องสาวค่ะ
สวัสดีค่ะ
เออดูบรรยากาศสิทุกคน และตอนนี้ค่ะเป็นเวลาหนึ่งทุ่มแล้วเรายืนตรงนี้มาสักพัก ดูสิทุกคนพระอาทิตย์กำลังตกสวยมาก จะบอกว่ายืนเพลินๆนี่คือแบบบรรยากาศชิลมากเลย และเดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปดูวิวตอนกลางคืนว่าเขาเปิดไฟแล้วจะเป็นยังไง และนี่ทุกคนคือบรรยากาศตอนกลางคืนที่แบบมืดแล้วคือสวยมาก วิวข้างหลังนี่นะจะเป็นฝั่งแคนาดา ตรงนู้นเป็นคาสิโนสวยมากเลย แล้วก็มันจะมีไฟส่องมาทางนี้มีสีเหลือง สีเขียว สีแดง สีขาวสลับกันไป แล้วบางช่วงนะ มันก็เป็นสีแบบสายรุ้ง คือแบบสวยมากๆ ทุกคนต้องมานะ แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะพาทุกคนไปลงเรือกันนะ ดูดีว่าจะสวยแค่ไหน แล้วเจอกันพรุ่งนี้นะจ๊ะ Good morning ทุกคน ตอนนี้เช้าอีกวันหนึ่งแล้วนะคะ ตอนนี้เราอยู่ข้างหน้า Visitor Center ไปเข้าไปดูข้างในกัน แล้วเมื่อวานมีอีกหลายจุดเลยที่เรายังไม่ได้เดินไป เดี๋ยววันนี้เราจะพาทุกคนเดินไปดูกันนะคะ นี่เลย Point of Interest นะคะ Interest ก็มีตรงไหนบ้าง เราเราอยู่ตรงนี้ You are here นี้จุดที่หนึ่ง นี่ไงเมื่อวานเหมือนเราน่าจะไปยืนอยู่ตรงนี้จุดที่หนึ่ง เพราะเมื่อวานเราดูจากมุมนี้ไปนะคะ ตรงนี้เรียกว่า American Falls นี่แล้วมีจุดที่สอง ตรงนี้น่าจะเป็นที่เราเห็นไกลๆเลย เดี๋ยวเดี๋ยววันนี้เราจะเดินไปจุดที่สองกันนะคะ ตรงนี้มันจะมีสะพานข้าม นี่ไง ตรงนี้เป็นสะพานข้ามได้ คนข้าม เดิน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  โห มีถึงตรงนี้เลยทุกคนเมื่อวาน นี่เขาบอกว่าตรงเนี้ยเป็นน้ำตกที่ใหญ่มากๆ ซึ่งจริงๆแล้วอ่ะเราต้องมองจากฝั่งแคนาดานะ ถึงจะเห็นตรงนี้แบบทั้งหมดก็คือ Horseshoe Falls นะ เขาบอกใหญ่ที่สุดในในสามอัน แต่ว่าเราสามารถไปยืนตรงนี้ได้จากฝั่งอเมริกานะจ๊ะ ไป เรารู้แล้วว่าเราต้องไปตรงไหนกันบ้าง แล้วเดี๋ยวเราจะไปลงเรือกันด้วยวันนี้ ไปค่ะ ตอนนี้อากาศเท่าไหร่คะ sis สิบเจ็ดทุกคนแต่ว่ามันชิลมาก มันไม่ได้หนาวนะ ดูจากการแต่งตัวของ sister สิ <laughs> สายรุ้ง Oh my god อุ้ยเผลอเผลอชี้นิ้วอะทุกคน นิ้วจะกุดปะ อมนิ้ว แล้วก็จิ้มตูดกัน <laughs> สายรุ้งสายรุ้ง สวยมาก ทุกคนมันเป็นสิ่งที่เราคาดหวังไว้ว่าเราอยากจะเห็นนะ แต่ว่าแล้วเราก็ได้เห็นน่ะ สายรุ้ง สายรุ้งคนน้อยด้วย Oh my god
ขอได้ลูกนึง
นี่ ค่ะทุกคนตรงนี้คือจุดที่เรายืนเมื่อวานที่เราดูไฟตอนกลางคืนนะคะส่วนตรงนี้ข้างหน้าที่ทุกคนเห็นนี้ มันคือเอ่อ American Fall ส่วนตรงนู้นไกลๆ อันนั้นน่าจะเป็น Top Two Fall นะ ที่ถ้ามองจากแคนาดาเขาบอกว่าจะสวยมาก แต่เราก็ไม่รู้เหมือนกันเพราะตอนนี้เราอยู่ฝั่งแคนาดานะคะ
อ่าเพราะตอนนี้เราอยู่ฝั่งนิวยอร์ก
<laughs> เอาไว้ตอนนี้เราอยู่ฝั่งอเมริกานิวยอร์กนะคะ เมื่อวานนี่เล่นเครื่องนี้ไปแล้วนิดนึง มันต้องหยอดเหรียญเหรียญ quarter นะทุกคนเนี่ยหยอดเหรียญเหรียญยี่ห้าเซนแล้วก็กด มันก็จะสามารถเหมือนแบบกล้องส่องทางไกลอ่ะ ที่มันจะมองเห็นใกล้น้ำมากๆ แต่นี่เราก็ถือว่าใกล้แล้วนะ เดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปใกล้อีก สุดกิ่นน้ำตกไนแองการา ซึ่งแม่น้ำตรงนี้เขาเรียกว่าแม่น้ำ Lake Erie หนึ่งในห้า lake น้ำจืดของอเมริกานะ ตอนนี้ที่เราเดินมาถึงตรงนี้นะ เรียกว่า Luna Islands นี่ไง มันมีป้ายบอกอยู่นะคะทุกคน เนี่ย ตรงเนี้ยเราอยู่ใกล้มากเลยอะดูดิทุกคนแค่เอื้อมมือ โอ้ยสูงมากเฮ้ยเพิ่งหันไปเห็นทางขวาของตัวเองว้าสูงมากเลยอะดูดิ เสียวขาไปอีก สวยมาก ตรงนี้สวยมาก
ถ้ารู้แล้ว ชุดสีเหลืองให้ใส่ตรงนี้
อ๋อ
แล้วว่าเราลงไปเลย
นี่ดูดิ มันเปียกมากเลยอะเห็นไหมนี่นะคะจะเป็นอีกมุมหนึ่งที่ฝั่งตรงข้ามกับเมื่อวาน คือเมื่อวานอะเราอยู่ฝั่งนู้น เมื่อกี้เราอยู่ฝั่งนู้นเนี่ย ตรงที่มีคนยืนไกลๆอะแต่เนี่ยเราข้ามมาอีกฝั่งหนึ่งก็คือข้ามเกาะมา แล้วเราก็จะไม่เห็นตรงเนี้ย คือซึ่งตรงเนี้ยใกล้มาก คือแค่พุ่มหญ้าตรงเนี้ย แล้วก็คือน้ำตกที่ลงไปข้างล่างแล้วสูงมาก แล้วตรงนี้อีกที่นึงทุกคนที่ที่สวยมาก ตรงนี้น้ำตกเสียงอาจจะได้ยินเสียงน้ำตกดังนิดนึงนะ แต่ว่ามันเป็นโขดหินข้างล่างที่แบบน้ำตกลงไปอ่ะ โคตรสวยประทับใจ เดี๋ยวเราจะลงไปข้างล่างกัน รู้สึกว่าข้างล่างอ่ะมันจะมีสะพาน ให้แบบคนเดินได้ป่ะอันนี้เราอยู่ที่ Cave of the Winds นะคะ เราจะลงไปสะพานข้างล่างกันรอซื้อตั๋ว ไม่รู้ว่าตั๋วราคาเท่าไหร่ เพราะว่าเขาบอกว่าแต่ละ season นี่ราคาน่าจะไม่เท่ากัน เรามาดู พร้อมเปียกหรือยังคะทุกคน Hi. Okay, I would like to buy the ticket for four.
Seventy-six.
ตัง
โต ป๋าป๋า
ราคาตั๋วนะคะ เนี่ยผู้ใหญ่ สิบสาม ขึ้นไป สิบเก้า เหรียญตอนนี้ ถ้าเป็นเด็ก หกถึงสิบสอง สิบหก เหรียญนะคะ แต่ก็ถ้าต่ำกว่า ห้า ฟรี Thank you ได้มาแล้ว นี่ สี่ใบสำหรับสี่คน สี่คน สี่คน ไอ้มาสี่คน ทางออกอยู่ไหน <laughs> ทางออกอยู่ไหน ออกทางเดิมนะคะ ไป ตั๋วราคา สิบเก้า เหรียญก็ประมาณ หกร้อย กว่าบาท ก็แพงอยู่ แต่ครั้งหนึ่งในชีวิตเราก็ต้องมานะ
Okay, you guys are all set. Head right into the building.
Alright, thank you.
You're welcome.
เรามาถึงข้างในกันแล้วนะคะ เขามีรองเท้าเหมือนรองเท้าแตะให้ให้เปลี่ยน ฟรีนะทุกคน I'm I'm okay. ฮะ นี่ค่ะ คนที่ใส่รองเท้าผ้าใบมาเขาก็มีรองเท้า แตะให้เปลี่ยนนะคะ เพราะว่ามันจะเหมือนเราไปอาบน้ำ <laughs> นี่เดินมาจากห้องเมื่อกี้ออกมาข้างนอกนะคะ ก็จะเป็นลิฟต์ให้ลงไปข้างล่าง แต่จะบอกว่าแล้วแต่ช่วงฤดูนะทุกคน ช่วงนี้เป็นช่วงน่าจะอยู่ในช่วงใกล้ summer ใกล้ๆจะหมดแล้ว ตอนที่เรามาเที่ยวนี้กลางเดือนกันยา ตรงเนี้ยมันก็จะเปิดให้ลงไป แต่ว่าถ้าเป็นหน้าหนาวเนี่ยไม่แน่ใจเหมือนกัน อาจจะเปิดให้ลงไป แต่ว่าน้ำตกมันอาจจะไม่ได้ถึงเราขนาดนั้น ใช่
There you go. What's going on, guys?
Yeah.
Hello, hello.
Left side, please.
Thank you. อ๋อเขาให้เอารองเท้าไปวางไว้ตรงนั้นเหรอ
What's up? What's going on, gang? How we doing?
Hi. Good.
You guys excited?
Yeah.
Yes.
<laughs>
Yeah, that's great. Like I said, the drip is nice.
Thank
I love it, guys.
Thank you. เมื่อกี้คนในลิฟต์เขาก็บอกถึงความลึก แต่ว่าจำไม่ได้แล้วว่าลงมาเท่าไหร่
Hello.
Thank you.
You're welcome.
นี่ จะบอกว่าอันเนี้ยเป็นข้อสงสัยหนึ่งของที่เราไปดูคลิปทุกคนมาว่าผ้าสีเหลืองเนี่ยมันสำหรับอะไร เพราะว่าคลุมฝนสีแดงรู้สึกว่าจะเป็นคนที่ลงเรือจากฝั่งแคนาดานะ ส่วนสีน้ำเงินจะเป็นคนที่ลงเรือจากฝั่งอเมริกา แล้วเราก็เห็นสีเหลืองว่าเอ้าลงจากท่าไหน นึกว่าแม่น้ำท่าจีนก็ไม่ใช่ <laughs> ก็คือลงมาตรงนี้นะทุกคน Cape of the Wind เขาจะให้ใส่สีเหลือง นี่ความกลัวเปียก ก็คือเห็นแค่นี้พอนะคะ
อุ้ยเขาขำเลยอ่ะ
คนอื่นเขาชิวๆเปียกได้แต่เราไม่ได้ค่ะ เราต้องไปลงเรือต่อ บันไดสูงแอบสูงชันนะคะ ทุกคนเวลาเดินต้องระวัง ตรงนี้ก็รับรู้ถึงละอองน้ำแล้วแบบเป็นความฝนตกปล่อยๆปล่อยๆอ้ายเริ่มเปียกแล้วหนาวมาก นี่นะ มาระแรงไม้มันลงไปถึงข้างล่างนี้เลย ลงไปถ่ายรูปกันได้นะคะ นี่ ไม่แน่ใจว่าเสียงชัดหรือเปล่า เสียงน้ำตกอาจจะดังต้องขออภัยด้วยนะ แต่ว่าตอนนี้เราอยู่ใกล้โขดหินมาก ว้ายหนาว ดูสิวิวสวยมากเลย น้ำมันกระเด็นแทรกบันไดออกมาเลย แบบว่าอยู่ในพายุเข้า ว้าวโอ้ยไกลมากดูสิคนเดี๋ยวเราจะขึ้นไปเนี่ยของจริงแล้ว Hurricane Deck ทุกคน เราอยู่ข้างบนนี้ เห็นหรือเปล่า โอ้ my god แรงมากได้ยินไหม เดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปใกล้ๆอีกนะ ให้มันเปียกให้สุดไปเลยหนึ่งสองสามเราจะวิ่งเข้าไปแล้วนะ มีคนเอาปืนฉีดน้ำแรงๆมาอัดใส่หัวใส่ตัว ไปค่ะ ไปค่ะ นี่นะคะเราคือผู้รอด ถือว่าเปียกได้น้อยมาก คุมอย่างดี แต่เดี๋ยวก่อนเราจะไปลงเรือนะคะ เราจะไปดู Horseshoe Falls ที่เขาบอกว่าใหญ่มาก ไปไปดูกันดีกว่า ทุกคนแล้วตอนนี้เรากำลังจะเดินไป Horseshoe Falls นะคะ นี่ถึงแล้วมีป้ายบอกอยู่ Terrapin Point โคตรสวย ใหญ่มาก คือไม่รู้จะใช้คำว่าอภิมหึมา มหาน้ำตกที่ใหญ่ที่สุดยังไง น้ำตกแบบว่าคือต้องมี sound effect แบบแทมทะเดม โคตรใหญ่เลยอะไปเรากำลังมองหาผู้ร่วมทริปของเราค่ะ อยู่ตรงไหนเราก็ไม่รู้ เดี๋ยวนะเราก็ต้องหาช่องเข้าไปดูก่อน โคตรใหญ่ โอ้ my god ใหญ่และสวยมากๆ ไกลมากๆ เนี่ยน้ำตกข้างหน้าเราเนี่ยคือลงไปเลยอ่ะ และข้างหลังเรานี้นะคะ คือน้ำตกที่ใหญ่ที่สุดในอเมริกา จะบอกว่าจากที่หาข้อมูลมานะ เขาบอกว่าการไหลของน้ำเนี่ย สองแสนสี่พันเจ็ดร้อย ลูกบาศก์ฟุตต่อวินาที คือเรียกได้ว่าอัตราการไหลของน้ำเนี่ยมากที่สุดในโลกนะ แต่น้ำตกเนี่ยใหญ่ที่สุดแค่ในอเมริกา ไป ถึงเวลาที่เราต้องไปลงเรือกันแล้วล่ะค่ะ ไปกัน เรือรอบแรก สิบโมง แล้วก็รอบสุดท้าย ห้าโมง แล้วก็เรือมันจะออกทุกๆครึ่งชั่วโมงนะคะ ผู้ใหญ่คนละ ยี่สิบห้าจุดยี่สิบห้า เหรียญ เด็ก หกสิบสอง สิบสี่ เหรียญนะคะ ก็คนละประมาณ เจ็ดร้อย เจ็ดร้อย บาท ไปซื้อตั๋วกันดีกว่า Hi Ticket for four please ได้มาแล้ว สี่ตั๋ว ราคาทั้งหมด หนึ่งร้อยหนึ่ง เหรียญ ประมาณ สามพัน บาท สำหรับ สี่ คนนะคะ ตอนนี้เดี๋ยวเราต้องเดินลงลิฟต์ไปนะคะ ดูทุกคนข้างล่างคนเยอะมาก กำลังต่อลายกันอยู่นะคะ ส่วนตรงนู้นนี่ที่เราเห็น อันนั้นเรียกว่า Rainbow Bridge นะคะ ก็คือสะพานข้ามไปแคนาดา มันมีสองชั้นเรือมีข้างบนกับข้างล่าง แต่จากที่ search มาเนี่ย เขาบอกว่าอยู่ข้างล่างเนี่ยจะฟินมาก เดี๋ยวเราต้องไปอยู่ข้างล่างกัน ถึงเวลาแล้ว ไปขึ้นเรือแล้วทุกคน ตอนนี้เรามาอยู่ นี่เรามายืนอยู่ตรงหน้าเรือ เราจะไปตรงนู้นกันค่ะทุกคน สวยมาก ดูสิ ข้างหลังเราตรงนี้ คือเป็นหินแล้วน้ำตกตกลงมาโคตรสวย
ไม่ไหวแล้ว โคตรเจ็บ ข้างหน้าคือแบบ แรงมาก โอ้ต้องหันหน้าหนีอ่ะ เห็นอยู่
นี่นะคะ แล้วเราก็กำลังจะไป ตรงนู้น Horseshoe Falls ตอนนี้ลมแรงมากดูสิ เตรียมตัวค่ะทุกคนอาจจะมีละอองน้ำปกคลุมเต็มกล้องนะ พร้อมหรือยัง เราจะเปียกไปด้วยกัน แล้วตอนนี้นะคะ เรากำลังจะกลับเข้าฝั่งแล้วทุกคน สวยมากแบบประทับใจมากๆ บอกเลยใครมาอเมริกานะ หรือมีโอกาสได้มาที่นิวยอร์กนะ จะต้องมา เที่ยวน้ำตก Niagara Falls อย่าลืมนะ ใครที่อยากจะเห็นเราทำคลิปอะไรสนุกๆที่เกี่ยวกับในอเมริกา หรือว่าอยากรู้อะไรก็คอมเมนต์มาบอกเราด้านล่างนะ เราจะไปหาทำให้ทุกคนได้รู้กัน วันนี้ไปแล้วนะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด subscribe ให้เราด้วยนะคะ บ๊ายบาย